สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะ ค่ะ ว่าจนครูกวางนะคะ ก็ยังคงสอนวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะจำหน้าคุณครูไว้นะคะ ว่าจะต้องส่งงานให้ครบกันทุกคนนะคะ จะได้ผ่านกันทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยนะคะ
วันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะเกี่ยวกับการ หาตัวหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เมื่อวันก่อนนะคะกับคาบที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนหาตัวตั้งใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาหา ตัวหารนะคะว่าหาตัวไม่ทราบค่าของตัวหารเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวอย่างเช่น 78 ตรงนี้เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ หารด้วยกับอะไรก็ไม่รู้เท่ากับ 26 แต่เนื่องจากอะไรคะ 3 คูณกับ 26 เนี่ยเท่ากับ 78 ก็คือตัวตั้ง ฉะนั้น 78 หารด้วย 3 ก็จะเท่ากับ 26 นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียน ไม่แน่ใจหรืออย่างไรก็ลองตรวจคำตอบดูโดยการหารสั้นนะคะ 3 คูณอะไรได้ 7 3 1 3 3 2 6 ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเศษ 1 ก็เป็น3เล็กๆตรงนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 18 นะคะ 3 อะไรได้ 18 3 6 18 คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ 26 นั่นเองนะคะ ทีนี้ เราลองมาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ข้อนี้ที่ 1 นะคะ 315 เป็นตัวตั้งมองเห็นกันไหมเอ่ย315 ใช่ไหมคะ 315 เป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วยอะไรก็ไม่รู้ ก็คือตัวที่เราต้องการจะหานะคะ ก็คือตัวไม่ทราบค่าของตัวหารนั่นเอง เท่ากับ 45 นะคะ แต่จากที่เขาให้มาเขาบอกว่า 5 คูณ 45 ได้เท่ากับ 225 ใช่ไหมคะ 225 ฉะนั้น จากที่เขาให้มา 5 คูณกับ 45 ได้ 225 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้ได้ 225 แต่ต้องการ 315 นักเรียนก็ลองดูสิคะว่าเอาอะไรคะ เอา 45 คูณ 6 ดูซิได้เท่าไหร่ต้องให้จำนวนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าตรงนี้ 225 ใช่ไหม แต่ต้องการ 315 ลองคูณด้วย 6 ดิ 6 5 30 ใส่ 0 ทด 3 ใช่ไหมคะ 6 4 24 25 26 27 25 27 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ 270ถึงแล้วยัง ถึง 315 แล้วยัง ถ้ายังไม่ถึงก็ลองคูณกับ 7 ต่อให้ตัวเลขมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ 45 คูณ 7 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 7 4 28 29 30 31 นะคะ 31คงตัวพอดีเลย ฉะนั้นแสดงว่าตรงนี้ ต้องนำอะไรคูณกับ 45 คะ ต้องนำ7คูณกับ 45 นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 315 ฉะนั้นคำตอบตรงนี้315 หารด้วยอะไรคะ ก็หารด้วย 7 นั่นเองได้เท่ากับ 45 ฉะนั้นเราไม่แน่ใจใช่ไหมคะ ก็ลองตรวจคำตอบโดยการหารสั้นดูนะคะ หารสั้นดู โดยนำ 315 เป็นตัวตั้งอยู่ข้างในใช่ไหมคะ แล้วก็หารด้วย 7 ที่เราหาคำตอบได้เมื่อตะกี้เนี่ย มาหารดู 3 อะไรได้ 7 อะไรได้ 3 ไม่มีใช่ไหมคะ 7 1 7 ฉะนั้นควบเลย 7 คูณอะไรได้ 31 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 ใช่ไหมคะ นี่ใส่ 0 7 4 28 29 30 31 ใช่ไหมคะ เหลือเศษ 3 ฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น 35 7 5 35 ฉะนั้นตรงนี้ถูกต้องแล้วนะคะ หารด้วย 7 โอเคไหมคะ ทีนี้มาดู ต่อไปเรามาดูข้อที่2นะคะ 160 หารด้วยอะไรก็ไม่รู้ได้เท่ากับ 32 ใช่ไหมคะ จากที่เขา guideline มาให้เรานะคะเขา guideline มาให้เราว่า 4 คูณกับ 32 เนี่ย อะไรก็ไม่รู้คูณกับ 32 ต้องได้ 160 ใช่ไหมคะที่เราต้องการหา แต่ทีนี้เขา guideline มาให้เราว่า 4 คูณกับ 32 ได้เท่ากับ 128 ซึ่งเราต้องการ 160 เราก็ต้องคูณเพิ่มมากขึ้นไปเนาะ32 คูณ 4 ได้ 128 ลองดู 32 คูณ 5 ดูสิ ตัวเลขก็ต้องเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะเราต้องการจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น 32 คูณ 5 5 2 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 5 คูณ 3 ได้ 15 นะคะ บวกกับที่ทด 1 เป็น 16 เห็นไหมลงตัวพอดีเลย 160 เท่ากับตัวตั้ง ฉะนั้นตรงนี้ 5 คูณกับ 32 ได้เท่ากับ 160 ฉะนั้นคำตอบของเราตรงนี้ก็คือ 160 หารด้วย 5 เท่ากับ 32 นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่าคำตอบตรงนี้ถูกหรือไม่ ก็ลองตั้งหารสั้นดูนะคะ โดยเอา 160 เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ เครื่องหมายหารหารด้วย 5 ที่อยู่ด้านหน้า 5 คูณอะไรได้ 1 5 1 5 ไม่มีใช่ไหมคะ ก็ควบเลย 5 คูณอะไรได้ 16 5 2 10 5 3 15 5 4 20 เกิน ต้องเอา 5 35 เหลือเศษ 1 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็กลายเป็น 10 5 2 10 เท่ากับ 32 ถูกต้องนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 3 นะคะ ดูข้อที่ 3โจทย์ข้อที่ 3 นะคะ 144 หารด้วยอะไรก็ไม่รู้เท่ากับ 24 นะคะ นั่นหมายความว่าต้องหาจำนวนว่าคูณอะไรกับได้คูณกับ 24 แล้วได้ 144 ต้องหาจำนวนว่าจำนวนไหนคูณกับ 24 แล้วได้เท่ากับตัวตั้งก็คือ 144 นะคะ เขา guideline มาให้ว่า 5 คูณ 24 ได้ 120 ทีนี้พอตรงนี้ 120 แต่เราต้องการตัวเลขเพิ่มมากขึ้นลองคูณกับ 6 สิ 24 คูณกับ 24 นะคะ คูณกับ 6 ซิว่าได้เท่าไหร่ 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 6 2 12 นะคะ 13 14 บวกกับที่ทดเป็น 144 ลงตัวพอดีเลย ฉะนั้นตรงนี้อะไรคะ ก็ต้อง 6 คูณกับ 24 เท่ากับ 144 นั่นเองนะคะ ฉะนั้น 144 หารด้วย 6 เท่ากับ 24 ถ้าอยากจะรู้ว่าถูกต้องหรือไม่ก็ลองตรวจคำตอบดู 144 หารด้วย 6 นะคะ แล้วก็ได้เท่ากับ 24 ตรงนี้จริงไหม 6 2 12 ควบเลยเพราะ 6 1 6 ไม่มี 6 2 12 13 14 ก็เหลือเศษ 2 ตรงนี้ก็กลายเป็น 24 ใช่ไหมคะ 6 คูณกับอะไรได้ 24 6 4 24 ก็ได้เท่ากับ 24 เห็นไหม ถูกต้องเลยนะคะ ฉะนั้นในส่วนของตรงนี้นะคะ ในหน้า 34 นะคะ ครูกวางฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 34 นะคะ ส่วนข้อที่เหลือก็คือข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 นะคะ แล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งใต้คลิปวิดีโอของอันนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ